ครับผมสวัสดีครับผมโบ๊ทนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับเป็นเครื่องล้างรถหยอดเหรียญของเรานะครับเครื่องของเรานี้นะครับมีความแตกต่างกับระบบทั่วไปยังไงนะครับก็คือของเรานี้จะเป็นระบบโฟมแรงดันสูงนะครับไม่ต้องใช้ปั๊มลมในการทำงานเหมือนกับระบบทั่วไปที่มีขายในท้องตลาดตอนนี้นะครับของเรานี้ก็คือ มาดูการใช้งานกันนะครับว่ามันใช้งานอย่างไรบ้างนะครับมีอุปกรณ์ต่างๆอย่างไรบ้างนะครับผมมาดูเลยครับ ก็อันดับแรกนะครับอันนี้จะเป็นช่องใส่ธนบัตรนะครับผมก็ใส่แบงค์20แบงค์50แบงค์100นะครับ ตัวนี้เป็นช่องใส่เหรียญนะครับอันนี้เป็นหน้าจอนะครับเราลองใส่ไปดูนะครับ5 บาทนะครับ10 บาทนะครับ ใส่เพิ่มอีกสักเหรียญหนึ่งนะครับ โอเคครับระบบการทำงานนะครับก็คือของเรานี้จะมีอะไรบ้างครับอันดับแรกครับจะมีปุ่มฉีดน้ำนะครับ ปุ่มฉีดโฟม แล้วก็ปุ่มที่3นี้เป็นเป่าลมหรือดูดฝุ่นนั่นเองนะครับอันนี้เป็นน้ำล้างมือนะครับน้ำล้างมือเนี่ยเราจะมาใช้ที่ ด้านข้างตรงนี้นะครับผม ทีนี้เนี่ยปุ่มเป่าลมหรือดูดฝุ่นเนี่ยเราต้องมาเลือก สวิตช์ตรงนี้นะครับถ้าต้องการเป่าลมก็กดตรงนี้นะครับผมต้องการดูดฝุ่นก็หมุนมาด้านล่าง ทีนี้ของเรามีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือโฟมเนี่ย จะมีให้เลือก2สูตรด้วยกันนะครับตัวนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับว่าจะใช้สูตรไหนนะครับของเราก็คือใช้เป็นสูตรแรกครับเป็นโฟมสลายคราบสกปรกนะครับ ประมาณนี้แล้วก็สูตรที่2ที่เป็นโฟมสูตรเคลือบเงานะครับก็จากประสบการณ์ที่ผมได้ทำร้านมานะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีโฟมทั้งหมด2สูตรนะครับลูกค้าเนี่ยเขาจะไม่ใช้สูตรเดียวกันครับเขาจะใช้2สูตรเลยนะครับตอนแรกคือเขาจะใช้โฟมสูตรสลายคราบก่อนแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอล้างเสร็จปุ๊บเขาก็จะมาล้างอีกสูตรหนึ่งเป็นโฟมเคลือบเงาซึ่งจะทำให้ลูกค้าเนี่ย ได้ล้างรถแบบ มีคุณภาพมากขึ้นนะครับแล้วเราก็จะได้เงินเนี่ยมากขึ้นด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยของเราจะมีปืนฉีดน้ำเนี่ยทั้งหมดกี่ปืนมาดูกันบ้างนะครับผม อันนี้ครับจะเป็นปืนสำหรับใช้ในการฉีดโฟมนะครับตัวนี้ครับอันนี้เป็นโฟมแรงดันสูงนะครับผม แรงดันสูงนะครับยังไงหมายความว่าถ้าเป็นระบบทั่วไปที่มีขายกันเนี่ยจะใช้ปั๊มลมในการทำโฟมขึ้นมานะครับซึ่งแรงดันเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ5 บาร์ 7 บาร์ไม่เกินนี้นะครับแต่ของเรานี่เป็นโฟมแรงดันสูงก็คือใช้แรงดันน้ำในการทำโฟมนะครับแรงดันน้ำเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ100 บาร์ประมาณนั้นเลยครับผมซึ่งโฟมจะออกหนาออกแน่นออกเยอะซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ลูกค้าบอกว่าใช้แล้วประทับใจมากครับผม ต่อไปครับเรามาดูหัวฉีดน้ำกันนะครับหัวฉีดน้ำเนี่ยเราก็จะมีให้เลือกทั้งหมด3หัวด้วยกันครับ หัวแรกครับเป็นหัวที่ลูกค้าใช้กันบ่อยมากครับ ตัวนี้ครับเป็นหัวที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเทอร์โบเจ็ตนะครับก็คือหลักการทำงานก็คือครับ มันจะสร้างน้ำเนี่ยให้หมุนวนเป็นวงกลมครับซึ่งมันจะทำให้การทำความสะอาดเนี่ยง่ายยิ่งขึ้นครับผม ประมาณนี้นะครับแล้วก็หัวต่อไปครับเป็นหัวที่ มีทั่วไปนะครับที่ใช้กันก็คือเป็นหัวนี้ครับ มันจะฉีดตรงๆก็ได้หรือจะ ปรับให้มันแบนก็ได้นะครับผมอันนี้ทั่วไปมีอยู่แล้วนะครับหัวนี้ แล้วก็อีกหัวหนึ่งครับที่พิเศษขึ้นมานะครับไม่มีที่ไหนมีแน่นอนครับผม หัวนี้ครับสำหรับล้างใต้ท้องรถยนต์ครับผม ตัวนี้ครับการใช้งานก็คือให้เราเนี่ย บีบปืนนะครับแล้วก็ สอดไปใต้ท้องรถยนต์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันทำยังไงนะครับ สมมติอันนี้เป็นรถยนต์ใช่ไหมครับผม เราก็บีบสายนะครับเดี๋ยวผมขอปลดสายตัวนี้แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับนี่เลยนะครับเราก็บีบปืนนะครับแล้วก็น้ำมันจะไหลออกมาใช่ไหมครับแล้วเราก็สอดไปใต้ท้องครับประมาณนี้ครับอันนี้ก็คือเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ แบบทั่วไปจะไม่มีนะครับซึ่งของเราเนี่ยก็จะมีมาให้นะครับซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ย สามารถล้างได้อย่างทั่วคันนะครับแล้วก็ลูกค้าก็จะประทับใจกันมากขึ้นนะครับส่วนคำถามก็คือแล้วถ้าเกิดเราไม่ใช้ปั๊มลมเนี่ย แล้วเราจะใช้อะไรเป่าลมนะครับก็คือตัวนี้ครับผมเป็นพัดลม blower นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป่าได้แบบแรงกว่าปั๊มลมทั่วไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันเลยนะครับ โอเคครับอันดับแรกครับเดี๋ยวผมจะ ลองปืนฉีดน้ำให้ดูก่อนนะครับผม ปืนฉีดน้ำนะครับเราก็กดปุ่มฉีดน้ำตรงนี้ครับ โอเคครับนี่เลย การทำงานของหัวตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวกดอยู่กันนะครับการทำงานของหัวตรงนี้ครับก็คือมันจะสร้างน้ำเนี่ยให้หมุนเป็นรูปกรวยนะครับซึ่งมันจะทำให้ความสะอาดเนี่ยได้สะอาดมากยิ่งขึ้นเพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะออกเป็นรูตรงๆใช่ไหมครับแล้วก็มันจะมีกลไกข้างในที่ทำการหมุน นะครับเหมือนกับการที่เราเนี่ยใช้มือในการปัดแบบนี้ครับปัดแบบนี้ ใช่ไหมมันจะทำให้เราเนี่ยล้างได้โดยที่สะอาดมากยิ่งขึ้นโดยที่เราไม่ต้องถูก็ทำได้นะครับผมหัวนี้ครับเป็นหัว ที่จะมีเสียงด้วยนะครับเวลาล้างเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกสนุกเร้าใจในการล้างมาฟังเสียงกันครับผม นี่เลยครับลองดูนะครับ เราจะเห็นว่าหัวตัวนี้นะครับมันจะมีเสียงแบบดังแบบกระหึ่มเลยนะครับเวลาลูกค้ามาล้างเนี่ยเขาจะแบบเร้าใจนะครับทีนี้เรามาดูหัวต่อไปกันครับเป็นหัวที่แบบทั่วไปมีนะครับเราก็มีด้วยเหมือนกันครับผม ตัวนี้ครับก็จะเป็นหัวฉีดแบบที่ไว้ฉีดตรงๆก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาไว้ปรับให้มันแบนก็ได้นะครับผมมาดูกันครับผม ตัวนี้จะปรับแบนนะครับ ปรับแบนแล้วก็ฉีดไป โอเคครับ มาดูกันต่อครับ หัวต่อไปครับเป็นหัวฉีดใต้ท้องรถนะครับผม ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ฉีดแบบนี้เลยครับ แต่ว่าถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ย เราก็ไม่ต้องใช้ก็ได้แต่นี่คือใช้สำหรับรถยนต์นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูกับรถยนต์กันว่ามันจะล้างสะอาดหรือไม่นะครับ หัวฉีดใต้ท้องรถนะครับผม นี่ก็เป็นรถยนต์ของเรานะครับ มาทดสอบกันเลยครับผม เดี๋ยวขอไปกดปุ่มแป๊บนึงนะครับ ประมาณนี้เลยครับผม โอเคครับเนี่ยก็จะทำให้ร้านของเราเนี่ยครับมีลูกเล่นของอุปกรณ์ที่มากขึ้นนะครับ และลูกค้าก็จะติดใจมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูการฉีดโฟมกันครับว่าโฟมแรงดันสูงเนี่ยมันจะออกหนาออกแน่นยังไงกันนะครับผม เดี๋ยวผมขอเก็บปืนฉีดใต้ท้องรถก่อน เดี๋ยวเรามาลองดูการฉีดโฟมกันนะครับผมนี่เลยครับผม เดี๋ยวหันกล้องตรงนี้นิดนึงนะครับ ฉีดโฟมนะครับผมกดปุ่มด้วยนะครับ แล้วเราก็หมุนเลือกนะครับว่าจะเอาสีไหนนะครับ นี่นะครับระบบโฟมแรงดันสูงครับมันจะออกหนาออกแน่นเลยครับผม ต้องเรียกได้เลยครับว่าระบบโฟมแรงดันสูงนี้เป็นสิ่งที่ลูกค้าชอบกันมากครับเพราะว่าโฟมจะออกหนาออกแน่นนะครับผม ซึ่งถ้าเป็นระบบที่ใช้ปั๊มลมแบบทั่วไปเนี่ยมันจะออกแบบไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับเรามา ดูการใช้ปืนฉีดน้ำกันต่อนะครับผม ของเราเนี่ยครับผมจะใช้เป็นปืนฉีดที่มีปืนฉีดด้ามยาวทั้งนั้นนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเวลาที่เราใช้ปืนฉีดด้ามที่มันมีความยาวมากเนี่ยครับน้ำเนี่ยมันจะไม่กระเด็นมาโดนลูกค้าครับผมของเราจะเป็นปืนฉีดที่มีด้ามยาวหมดทุกอันเลยนะครับผม แล้วก็ทีนี้เรามาดูอันต่อไปกันนะครับ การ ล้างมือครับผมล้างมือเนี่ยแล้วก็กดปุ่มนี้นะครับปุ่มนี้ แล้วก็น้ำ นี่เลยครับผมน้ำก็จะออกมาด้านข้างตรงนี้นะครับผม แล้วก็กดหยุดได้เลยครับผม ประมาณนี้นะครับก็กดหยุดแล้วน้ำก็จะหยุดไหลนะครับทีนี้ของเราก็จะมีการดูดฝุ่นแล้วก็เป่าลมด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหัวดูดฝุ่นของเรานะครับ สมมุติเราต้องการดูดฝุ่นใช่ไหมครับเราก็กดปุ่ม หมุนตรงนี้ก่อนนะครับเป็นปุ่มดูดฝุ่นนะครับ ประมาณนี้ครับแล้วก็สามารถดูดฝุ่นได้นะครับผม มาลองดูดกันดูนะครับ ประมาณนี้ครับ ทีนี้เรามาดูการเป่าลมกันนะครับเป่าลม ก็หมุนตรงนี้นะครับผมเป่าลม อันนี้ก็สามารถปรับได้ครับปรับให้มัน ประมาณนี้ได้ครับ โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นระบบของเรานะครับ ก็สรุปว่ามีอะไรบ้างครับ จะมีฉีดน้ำนะครับผมฉีดน้ำเนี่ยเราจะมีหัวฉีดเทอร์โบเจ็ตนะครับ หัวฉีดธรรมดา แล้วก็หัวฉีดใต้ท้องรถนะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นโฟมแรงดันสูงนะครับ ตัวนี้เป็นแรงดัน 100 บาร์เลยนะครับ ใช้แรงดันน้ำในการทำโฟมขึ้นมานะครับ ต่อไปครับเป็นเป่าลมแล้วก็ดูดฝุ่นนะครับ ผมแล้วก็น้ำล้างมือนะครับ ก็จะมี 1 2 3 4ใช่ไหมครับ อันนี้มี 2 อันเนาะก็จะเป็น 5 ระบบ แล้วก็โฟมเนี่ยจะเลือกได้ทั้งหมด 2 สูตรด้วยกันนะครับผม ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ ก็เราเนี่ยผลิตเครื่องขายอยู่นะครับ ถ้าสนใจก็มาดูเครื่องของเราได้ครับ เราอยู่ที่จังหวัดตรังนั่นเองนะครับผม ก็วันนี้ครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับผม สวัสดีครับผม